โครงการลาดซะวงพลาซ่าที่กระทรวงป้องกันประเทศสปป.ลาวร่วมกับนักธุรกิจจากประเทศจีนเปิดโรงแรมลาดซะวงวันด้าวิสต้าอย่างเป็นทางการด้วยความสูง สามสิบหก ชั้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร ห้องพัก สองร้อยเจ็ดสิบสอง ห้อง ซึ่งนับเป็นตึกที่สูงที่สุดในสปป.ลาวณเวลานี้ รายงานข่าวแจ้งว่าโครงการลาดซะวงพลาซ่าบ้านจอมณีเมืองไซเศรษฐานครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาว ได้เปิดบริการโรงแรมลาดซะวงวันด้าวิสต้าอย่างเป็นทางการโดยมีท่านสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว โดยอาคารเป็นลักษณะสูง สามสิบหก ชั้น รวมชั้นใต้ดินอีก สอง ชั้น ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร ซึ่งนับเป็นอาคารที่สูงที่สุดในสปป.ลาวในขณะนี้ครับ โรงแรมลาดซะวงวันด้าวิสต้ามีห้องพักรวม สองร้อยเจ็ดสิบสอง ห้อง ประกอบด้วยห้อง Deluxe หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ห้อง ห้อง Executive Deluxe แปดสิบห้า ห้อง ห้องสวีท สามสิบเจ็ด ห้อง ห้อง Ambassador สี่ ห้อง และห้อง President สอง ห้อง มีห้องประชุมสัมมนาพื้นที่ สองพันแปดร้อย ตารางเมตร พร้อมจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ห้องจัดเลี้ยงพื้นที่ แปดร้อย ตารางเมตร รองรับแขกผู้ร่วมงานมากกว่า หนึ่งพัน คน มีห้องอาหาร สี่ ห้อง ได้แก่ คาเฟ่วิสต้า ภัตตาคารอาหารจีนเฉิน ภัตตาคารอาหารจีนเลเจนด์ และสกายบาร์ สำหรับโครงการลาดซะวงพลาซ่าเป็นการร่วมธุรกิจระหว่างกระทรวงป้องกันประเทศสปป.ลาว กับบริษัทฉงชิ่งฟางเต๋อพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จำกัดจากประเทศจีน มีพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ตารางเมตร ห่างจากประตูชัย สี่จุดสอง กิโลเมตร และสนามบินนานาชาติวัดไต หก กิโลเมตร ประกอบด้วยโรงแรมระดับ ห้า ดาวสูง สามสิบสี่ ชั้น อาคารสำนักงาน ยี่สิบ ชั้น เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ ยี่สิบ ชั้น ศูนย์การค้าครบวงจร ห้า ชั้น ศูนย์บำบัดและก็ฟื้นฟูสุขภาพ ศูนย์บันเทิง ศูนย์กีฬา ร้านอาหารนานาชาติ และอื่นๆครับโดยโครงการนี้ได้ลงนามสัญญาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนทำการก่อสร้างและตกแต่งภายนอกอาคารแล้วเสร็จบางส่วน แต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และปัญหาสภาพคล่อง จึงได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาก่อนกลับมาก่อสร้างอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเสร็จในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเปิดใช้อาคารบางส่วน กระทั่งเปิดให้บริการโรงแรมอย่างเป็นทางการดังกล่าว โดยจะให้บริการผู้เข้าร่วมประชุมและก็กิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมกลาโหมอาเซียน และอาเซียนพลัส ซึ่งสปป.ลาวจะเป็นเจ้าภาพในปลายปีนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์